สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงเขตเทศบาลที่นาลุงพลแล้วนะครับ <laughs> นะฮะหลังจากที่ขนที่บริเวณห้องน้ำมานะเก็บมานะฮะเราก็จะมาจัดเรียงนะครับเก็บไว้ที่ตรงนี้นะฮะ เราจะแยกไว้เป็นหมวดหมู่นะครับผมนะหมวดที่ใช้งานได้หมวดที่ต้องเตรียมทิ้งนะฮะ
ขณะนี้พร้อมที่
นะกระเบื้องหลายชิ้นหลายแผ่นนะฮะสามารถนำไปใช้ต่อได้นะ ซึ่งพี่เสือก็อยากจะได้นะครับเดี๋ยวจะไปขอคุณลุงนะว่าขอได้ไหมไอ้เศษๆเนี่ยนะที่ไม่ได้ใช้แล้ว <laughs> นะ เราก็เอาไปนะทำพื้นทำห้องน้ำได้เนาะทุกคนนะทำครัวนะเป็น อ่าอะไรนะ
เอาไว้ไหน
เป็นอาร์ตนะเป็นงานอาร์ตอย่างดีเลยนะนะครับแผ่นอาจจะไม่เต็มไม่สวยนะครับเท่ากันหมดนะ แต่ก็จะ มีศิลปะนะเราก็ต้องมองให้เป็นศิลปะนะฮะมันก็จะสวยเองเนาะนะ
เราต้องทีข้างในเพราะว่าถ้ามันเวลามาเอาไม้มันจะเอายาก
ส่วนขยะส่วนนี้ก็เผาทั้งรถเลย
เบาๆเด้อเดี๋ยวค่อยจะมาเอาไปใช้
เออเผาทั้งรถเลยจะได้รถใหม่
ครับผม
เขาบอกว่าอุบัติเหตุ
เอ๊ะเห็นแต่เรายกอะไรเท้าเราใช้อะไร
โอ้ โอ้
คือ
นี่มันอะไรอ่ะ นี่มันอะไรอ่ะ
นี่มันคืออะไร
อ๋ออ๋อต้องไอ้สงสัยเขาตีลังมา น่ากลัวเป็นพวกเครื่องสุขภัณฑ์
เออยังดีอยู่เลย นี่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 
เออเป็นเครื่องสุขภัณฑ์พวกนี้พวกไม้ยาง ไม้ยางพารา เอาลงไหนครับขยะ ลุงพันธุ์
นั้นเอาไว้กองนู้นเออใส่นั่นก็ได้
อ๋อนี่ดีกว่าเนาะ
เออนี่ก็ได้
เออถ้าถ้ามันไฟไหม้ก็เอาไม้ไปด้วย
ก็ยาวนั่นก็จะได้เผา
เอาไม้ไปด้วย มัดแบบนี้เป็น อะไรวะพอเราทำงานเนาะ แดดไม่รู้มาจากไหนเนาะ
ก็บอกแล้ว
เออตอนเรานั่งคุยกันไม่รู้แดดแดดมันหาย
ก็พ่อแอนบอกแล้วไงว่า ต้นลงต้นไม้น่ะดอกไม้น่ะคงปลูกให้ร่ม
อืม ก้มมากไม่ได้ปวดหลัง ไปทำงานก่อสร้างก็ไม่ได้
มาเอื้อมลากไป
ต้องค่อยๆไงมันมีไอ้นั่นอยู่มันฟุ้ง
มันมีมันมี
มันมีปูนมีนั่นมันฟุ้งเราทำแรงไม่ได้
ปูน เดี๋ยวมันจะเป็น ไอ้นั่นภูมิแพ้
มันฟุ้งไปหมด
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับคลิปนะชมคลิปนะฮะ นะดูโฆษณาให้ในเด้อนะให้กำลังใจนะ
เออ
ยูทูบเบอร์สายลุงพลนะครับ
อย่างนี้ก็มีด้วย โอ้นั่งให้กำลังใจก็มี เยี่ยม
เรายืนให้กำลังใจแล้วไหม
ใช่ เหลือสักอย่างหนึ่ง
โอลาโง่เสือลาพัน
อืม
เสือลาโง่เออไหน
ถุงแอนไปเลย แอนมันแน่นอนอยู่แล้วแอนอ่ะ อืม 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 นั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละเคลียร์ไปหาแอนเลย แอนสู้สู้
อ้าว อันนี้มี
เออเออเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออเอาเสือ
เอาไว้ทีหลังเดี๋ยวไปมุมนู้น เดี๋ยวเสือไปมุมนู้นเอง
ขยับขึ้นเอาไว้เป็นกองเนี่ย
ผมว่าจะไปกองขยะเทศบาลอยู่นี่ เดี๋ยวจะไปถ่ายไอ้อ่างเก็บน้ำ ครั้งนี้ก็ไปถ่ายไม่ได้
ไม่ยังประทับใจบอก
ประทับใจ แล้วเราก็เอาเบ็ดไปด้วย
เออแบบนั้นก็อยู่กันสามวันนู่นแหละ
สามวันลุงถามหาบอก
เออ
เขียนใบลาออกได้แล้วป้าไปเลย สามวัน
<laughs> เอาเบ็ดไปด้วย
ก็แสดงว่าอยู่ตรงนั้นแล้วแล้วเนาะตรงไอ้
เออ
มีที่อยู่แล้ว
เอาเบ็ดไปโอ
เดี๋ยว้นะมานี้ขั้นตอนต่อไปเด้อ
ย ขั้นตอนต่อไป
ขั้นตอนต่อไป
ก็คือไปเอาสังกะสีเอาอะไรเคลียร์ในพื้นที่หลังครัว
ทำอะไร
ทั้งหมดนะที่มัน
หลังครัว
เออหลังครัว พวกอะไรต่างๆที่มันอันนั้นได้ หลังครัว
จุดต่อไปหลังครัว
ส่วนโซฟาเนี่ยก็มาไว้มองไว้หลังบ้านที่มันนอก
ต่อไปหลังครัว
เมื่อกี้คือด้านข้างห้องน้ำ
ไว้นอนชมดาว
เข้าทางเลย
โซฟามันขาด
เข้าทาง
ขาดแล้วโซฟา
เข้าทาง
โซฟาขาดเอามานอนชมดาว
ได้ ได้มีที่นั่งชมจันทร์อีกแล้ว
อืม
อ่านคลิปต่อไปก็ไปอยู่หลังครัวเด้อบัดนี้เก็บพวกนั้นขึ้นรถ
อืม ไป
สังกะสอกสังกะสีอะไรต่างๆขยะเยอะเคลียร์
กระตุกสังกะสีเนาะ
ให้เขาได้ปลูกดอกไม้ปลูกกันนั่นต่อไปปลูกผัก
ใช่ใช่ใช่
ก็ได้ เดี๋ยวจังไรเขาจะเอารถขึ้นได้เลยพี่น้องว่านี่
ไป เออไม่รู้ล่ะ
เดี๋ยวก่อนรอก่อนเราเอา
เออ
ตอนตอนขับลงไปลงได้แต่ตอน
รถมาช่วยกัน
เออ
ขึ้นรู้สึกว่าจะเริ่มมีปัญหา
เออ
สงสัยแล้วเสือจะขึ้น
ปัญหาแล้วนะคะ
สงสัยจะ
แบบไหน
งั้นก็ใครตัว
มารอลุ้นกันนะฮะช็อตเด็ดช็อตเด็ดนะฮะ
เนี่ยเนี่ยเอาอย่างนี้นี่ลุงพันธุ์เนี่ยเมื่อกี้คุณลงยังไงก็ขึ้นอย่างนั้นแหละ
อ๋อขึ้นทางเดิม
ทางเนี่ยถอยขึ้นมาเนี่ย
แมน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 
ลงลงยังไงขึ้น
โอเคเห็นด้วย
เห็นปะ ลงยังไงก็ขึ้นอย่างนั้น
แม่แล้วอ่ะมาลุ้นกันนะฮะทุกคนนะฮะ
ว่ารถใบยางจะขึ้นยังไง
เนี่ยก็เข้าเข้าทางออกไม่ใช่ออกทางเข้า
นะมาลุ้นกันว่าจะขึ้นยังไงนะครับผมนะตอนลงก็ลงสไลด์ไปทางนี้บรึ้น
อ้า วโปอีก พี่แดง
โอ้ย
เอานะฮะมาลุ้นว่าใบยางจะขึ้นบ้านได้หรือไม่นะครับผม
โอ้รอลุ้นกันอยู่
เราลุ้นใบยางนะ
ลุ้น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 จะขึ้นจะขึ้นยังไง
เอา เอาเฮ้ยระวังนะรถแอร์น่ะ รถแอร์นี่ต้องต้องหนีนะ
ระวังนะระวังนะระวังนะใบยางแรงนะใบยางแรงนะ
เพราะว่าเขา
กลับล้อกลับล้อ
เออเอ
เอามาเลย
เดินหน้าเดินหน้า
อ
เดินหน้าใหม่เดินหน้าใหม่
เดินแล้วค่อยถอยแรงๆวิ่งขึ้นเลยเดินหน้า
นะเปลี่ยนใจเอาขึ้นไปทางนู้นแล้วโอ้ โอ้
ถอยถอย
ฟิ
ไปช่วยเข็นไปไปช่วย
ว
เอ
เข็นไป
ไม่มันมันไม่มีแรงถอย
อ เอาแล้วเอาแล้ว
ถอยพุ่งขึ้นเลย
โอ้โห
ถอยใหม่เหรอ
ล้อลอยเลย
โอ้
อืม
ล้อลอยเลย
ล้อลอยเมื่อกี้ช็อตเด็ดลืมเห็น
โอ้โหช็อตเด็ดล้อ
พอพอ
โอ
ลอย
พอ้
พอ
เอาไปวิ่งเร็วๆเออ
อ้าวช็อตเด็ดช็อตเด็ดเออล้อลอยเลยโอ้โอ้
ขึ้นได้แล้ว
โอ้ยสุดยอดสุดยอด
สำเร็จนะฮะ
สุดยอด
รถไฟยาง
โอ้